สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามาลุยกันต่อครับ อี พี ยามเย็นวันนี้นะครับก็ได้ดวงเศรษฐีมาประมาณสิบกว่ารายการสิบสองรายการนะครับแล้วก็มี พระขุนแผนนะฮะเข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็ มีหน้าพยัคฆ์นะครับมีหน้าพยัคฆ์เข้ามาด้วยนะครับวันนี้เกือบยี่สิบรายการครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่รับชมนะครับสำหรับ อี พี เย็นนี้นะครับว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับนะก็เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับลองเลือกดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฮะจากรายการแรกกันเลยพี่ชายนะฮะรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะมาเริ่มจากดวงเศรษฐีครับรายการนี้เปิดขึ้นมาครับเนื้อผงงาช้างกำไลทองครู่แคร่งครู่ฮะนี่ สวยงามพี่นะครับเลขค้นเบอร์ครับโอ้โหหนึ่งหกแปดด้วยพี่ รายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งหกแปดครับรวยทางเดียวครับพี่นี่ฮะ รวยทางเดียวครับพี่โอ้โหท่วมเลยสำหรับรายการนี้ฮะใครได้ไปนะฮะท่วมเลยนะครับนะฮะจัดให้ในราคาพิเศษครับใครไวใครได้นะพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งหกแปดเลขสวยแบบนี้เลขรวยแบบนี้พี่เอาไปพี่ชายสามร้อยห้าสิบผมจบให้ครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับเนื้อว่านไพลดำตะกรุดทองทิพย์แปดดอกกำไลทองครู่นะครับแข้งครู่มือมือทองนะครับเลขค้นเบอร์แปดสิบสองครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สองนะครับแบบจัดเต็มพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สามครับพี่ชายรายการที่สามเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับปัดหน้าเงินกำไลทองทิพย์คู่นะฝังเพชรสะดือครับ นี่ฮะสวยงามพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สองฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับนะรายการที่ห้ารายการเดียวกันเลยพี่ชายครับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองกำไรเงินคู่ฝังเพชรครับรายการนี้กำไรเงินคู่นะพี่นะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทเลขค้นเบอร์เลขสองสี่นะจับคู่ได้นะครับเอาไปพี่ชายสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับตะกรุดทองอ่าตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสามนะฮะรายการนี้เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าสามครับองค์นี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่หกโอ้โหรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดหน้ากากทองระฆังเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่ชายรายการที่หกนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการหน้ากากสามร้อยบาทครับพี่ชายสวยๆเลยนูนๆนะครับนะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับผงขมิ้นฝังพลอยเขียวตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสามครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสามครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะตะกรุดเงินแท้นะครับขอที่สามร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดโอ้โหนะสวยไม่แพ้กับรายการสีอาราดว่านสบู่เลือดเลยรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปสิบเก้าวัดนะครับหน้ากากทองระฆังนะครับรายการนี้สามร้อยบาทเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้ารายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะครับตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบห้ารวมกันนะฮะนี่นะฮะสวยๆเลยรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่เก้านะครับนี่ ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากทองระฆัง นะฮะลงยาด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้นะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่เซอร์ไพรส์ลงยาจีวรด้วยนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้านาคนะครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกฝังเพชรครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายเลขค้นเบอร์หนึ่งสามหนึ่งหามเงินหามทองหนึ่งสามหนึ่งหามเงินหามทองครับพี่ชายนะเอาไปพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบสองรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากหน้ากากทองระฆังลงยาด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้นะครับเลขค้นเบอร์ห้าสิบห้าเลขอารมณ์ดีพี่นะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่สิบสองเอายกคู่ได้นะพี่นะสิบ สิบสองยกคู่ไปเอาไปเพียงแค่หกร้อยบาทพอพี่นะมีของแถมแน่นะฮะต่อมาครับรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามนะครับนาเป็นรายการนี้พี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกด้านหลังติดแผ่นเงินครับรายการนี้นี่ฮะเอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สองร้อยแปดสิบบาทนะฮะสองร้อยแปดสิบบาทงานเรียบๆสวยๆพี่นะเลขค้นเบอร์หกสิบเก้าครับรายการที่สิบสามครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกกำไลทองคู่แคล่งครู่มือทองครับรายการนี้เลขค้นเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับนี่สวยๆเลยรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับลองเลือกชมดูว่าชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีครับตะกรุดเงินแท้สองดอกครับนี่ เลขค้นเบอร์นะครับหนึ่งสองเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินแท้สองดอกนะพี่นะเอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้าครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบหกครับ รายการที่หกมาเป็นพระขุนแผนนะครับรุ่นนี้นะครับออกที่ธรรมอุทยานเป็นรายการเนื้อฟ้ามหาบารมีรวยพลอยเสกรุ่นนี้รวมบูรณะรูปเหมือนองค์ใหญ่หน้าธรรมอุทยานนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับนี่ สวยงามพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบสามครับรายการที่สิบหกนะครับสวยงามจริงพี่นะครับคมกิ๊บนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมพุทธคุณครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดสี่ฮะหนึ่งศูนย์แปดสี่ฮะรายการนี้นะครับนะสองร้อยยี่สิบบาทเท่ากันพี่ชายกับหัวใจขุนแผนครับรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีเนื้อฟ้ามหาบารมีเลขค้นเบอร์สองสามห้าครับสองสามห้าครับพี่ชายรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบสามฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ฮะ รายการที่ยี่สิบสี่นี่ครับรายการนี้นี่ครับนี่ เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีนะครับโรยว่านนะครับโรยว่านนะพี่นี่สวยๆเลยใครชอบแบบแนวว่านคลาสสิกหน่อยเลขคนเบอร์เจ็ดสิบสองรวมกันได้เก้าพี่นะสองร้อยยี่สิบบาทเท่ากันพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบเอ้ยรายการที่สิบเก้าครับนี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบนะครับขอเป็นหน้าพยัคฆ์นะครับวันนี้ได้มาองค์หนึ่งนะครับหน้าพยัคฆ์ได้มาองค์หนึ่งครับนะนี่ หน้าพยัคฆ์นะฮะวัดจัดสร้างด้วยนะรายการนี้เป็นวัดจัดสร้างด้วยพี่จ๋านี่ครับนะนี่ เลข code number นี่ครับนะหมายเลขหนึ่งศูนย์สามหกฮะหนึ่งศูนย์สามหกพี่หน้าพยัคฆ์นะเอาไปแบ่งปันให้นะครับเนื้ออัลก้าสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ได้มาองค์เดียวนะสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับนะสำหรับนี้นะกราบขอบพระคุณนี่ครับพี่ๆทุกท่านนะฮะติดตามนะ อี พี เย็นนี้นะครับนะชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้นะกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ